สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมไปลุยกันเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับนี่เรา list รายการกิจกรรมในเดือนนั้นๆมาแล้วนะครับผมกดเดือนถัดไปก็พอดีผมลบกิจกรรมไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นของเดือนถัดไปใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูนะครับ อ่าแผนกบัญชี มันเพิ่มปุ๊บเนี่ยเขายังไม่มายังไม่ขึ้นทันทีอาจจะต้อง refresh refresh ช่วยเขานิดนึงแต่เดี๋ยวผมพาพาทำให้มัน refresh อัตโนมัติ อ่าเห็นไหมฮะของเดือนถัดไป เราจะได้กิจกรรมในเดือนนั้นๆมาแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์สีกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นหรือระหว่างวันนั้นนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้มี สาม กิจกรรมมีลาพักผ่อนที่ยาวเลยตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับผมการเงิน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมโอเค เราจะไฮไลท์สีตรงนี้เนาะก็มีเงื่อนไขอยู่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมพาทำนะครับผมไปเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับมาที่โฟลเดอร์ client src ตรงไหนเนาะ component page index dot js นะครับผมพอดีห่างหายไปนานนะครับผมลืมตัวแปรหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมาลุยกันนะครับผม เริ่มต้นเลยเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เปิดขึ้นมาก่อนนะครับผมนั่นคือตัว Ant Design เนาะผมจะให้เขาใส่แท็ก ให้เป็นสีสีสีมันสวยดีนะครับผมเปิดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับผม ไปที่ ตัว component นะครับไปที่ component อ่าทุกท่านอาจจะเซียนแล้วตัว Ant เนี่ยผมพาทำทุกโปรเจกต์เลยนะครับผมอ่าเลื่อนมาในหัวข้อของแท็กนะครับผม หัวข้อของแท็กเนาะ มามา เห็นแล้วบอกผมด้วยผมมีตาไม่ดีแท็กนะครับผม อ่านี่มันก็จะเป็นสีอย่างนี้เนาะอันไหนที่แบบเฮ้ยเกิดขึ้นในวันนี้สีนี้อยู่ระหว่างวันสีนี้ ไม่ยากนะครับผมอ่าเรา import เข้ามาก่อนเพื่อนเลยนะครับเอาแบบไหนดีเอาแบบ เอาแบบสีนี้เนาะสวยดีเนาะสวยดีนะครับผม กดโชว์โค้ดเลยนะครับกดโชว์โค้ด import แค่อันเดียวนะครับตัว tag tag แค่นี้เองนะครับผมเอามาไว้ในส่วนของ Ant Design เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวโค้ดตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาก๊อปกันเนาะอยากได้สีอะไร ตามใจฉันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเขียนเงื่อนไขกันก่อนนะครับเรามาเขียนเงื่อนไขกันก่อน ผมได้ย่อพวกฟังก์ชันของเราแล้วเพราะว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวแปรของเราก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวแปรของเราก่อนว่ามีข้อมูลอะไรให้เราเล่นบ้าง ผมขอ console log ออกมาดูเนาะ มีทั้งหมดหกกิจกรรมนะครับผมหกกิจกรรม ผม console log มาดูตรงนี้นะตรงนี้นะครับผม ที่เราจะใช้เลยคือ start กับ end start กับ end นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยากไม่ยาก ก่อนที่เราจะไปฟิลเตอร์เราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้วันที่อะไรนะครับผม JavaScript ก็ไม่ยาก มาเริ่มเลยนะครับผม ประกาศตัวแปรขึ้นมา ตัวแปร d ง่ายๆนะครับผม ผิดอีกแล้ว แค่ con ผมยังพิมพ์ผิดเลย เท่ากับ new date นะครับผม อ่ะ โอเค ได้ไหมลองลอง ผมจะลอง console log new date ดูเนาะ ไปทีละ step เนาะ ให้เห็นให้เห็นข้อมูลว่า เอ๊ะ มันได้มายังไงวะ นี่เราเราได้วันที่ปัจจุบันอะไรเห็นไหมฮะยี่สิบสาม August แต่ถ้าเราจะให้เขาเท่ากับ ยากไหม ยากนะ ดูมันเป็น string นะ ข้อมูลที่เราได้มาเห็นไหมฮะ ทั้งเวลาก็เป็น ศูนย์ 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 ของที่เราได้เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย สิบเจ็ด ก็คือเวลาปัจจุบันเอาไปเทียบก็ไม่ตรงกันอีกนะครับผม เราต้องแปลงนิดนึงนะครับ แปลงนิดนึงนะครับผม ผมก็จะใช้ moment นะครับ มาครอบ มาครอบ new date ตรงนี้เนาะ ใช้ moment นะครับ อ่า ผมพาใช้บ่อยนะ moment เนี่ย เป็น library ที่ผมชอบมากๆเลยนะ เกี่ยวกับการจัดการวันที่นะครับผม จัดการอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ลองเซฟเอาแค่นี้ก่อน อ่ะ ได้วันที่เปลี่ยนอีกแล้ว เห็นไหมฮะ เป็นรูปแบบอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เราจะใส่ format ให้เขานะครับ เราจะใส่ format ให้เขา ก็คือ ก็ format ไปตรงๆนะครับผม อยากได้รูปแบบไหนใส่ลงไปเลยนะครับผม วัน dd slash mm เดือน ปี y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  สี่ตัว กดดูอีกรอบนึง อ่า มาแล้วนะครับผม ยี่สิบสามทับแปด สองพันยี่สิบเอ็ด ขอดูตัวแปรของเราหน่อยนะ ว่ามาไหม ตัวแปรของเรา ปีเดือนวันตามด้วยวันที่ อืม ยัง ยังไม่ตรงกันนะ เทียบ string ยังไม่ตรงกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาเปลี่ยน เราลองเขียนเล่นๆตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมพาเขียนเล่นๆก่อน เป็น อ่า ฟิลเตอร์เนาะ filter future date ครับผม สร้างตัวแปร future date มา เท่ากับ ตัวแปรเราชื่ออะไร current ไอที่เก็บ object ของเรานะครับผม current event มาจากตรงนี้นะครับ มาจากตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดู มาจาก state ตรงนี้เนาะ ก็คือที่ที่เก็บ หก ตัวแปรเนี่ย กิจกรรมปัจจุบันเนี่ยนะครับผม ผมจะใช้ฟิลเตอร์นะครับผม ตรงนี้เขียนเล่นๆเฉยๆนะ ข้างในผมก็ตั้งชื่อว่า item กับ เอาแค่ item ก็พอแล้วนะครับผม เป็น arrow function เนาะ แล้วก็ปีกาเปิดลงมา ปรับ ถ้ามีปีกาเปิดนะครับผม ก็ต้องมี return นะครับผม ให้ให้ return ข้อมูลออกมาจากฟังก์ชันครับ ง่ายๆเลย ลอง console log ดู item ก่อนว่า เอ๊ะ ผมพิมพ์ฟิลเตอร์ไปเนี่ย ผมพาทำอะไรนะ เดี๋ยวลอง console log ออกมาดู เราก็จะได้ Object เขาจะ loop เข้าไปใน Object เห็นไหมฮะ มี หก ตัวก็ loop เข้าไป เป็นการเข้าถึง Object ทั้งหมดแล้วนะครับผม เราอยากได้อะไรทีนี้นะครับผม เราอยากได้ item จุด start ก็ item จุด start อย่างนี้เลยนะครับผม ลองดูอีกทีนึง อ่าเขาก็จะมาเฉพาะ item จุด start เห็นไหมฮะ อ่า โอเคนะ โอเคนะ ทีนี้เราจะแปลงเขา เราจะเปลี่ยน format ให้เขานะครับ เราก็ใส่ moment ลอง ลองดูนะ ลองตรงนี้เลย ใน ใน console log เลยนะครับผม moment ครอบ item start ไว้ ครอบ item start ไว้ แล้วก็ตรงไหน อยู่ข้างในเนาะ อยู่ข้างในวงเล็บเนาะ แล้วก็จุด format ให้เขานะครับผม format ไหน dd ทับ mm ทับ yy y y สี่ตัว ดูอีกทีหนึ่ง โอเคเห็นไหมฮะ วันที่เราเปลี่ยนตรงกับตัวแปร d ที่เรา console log ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมง่ายนะครับผม ง่ายง่ายง่าย ต่อไปเราก็เช็ค condition ให้เขาตรงกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เราจะไม่ log ดูแล้วนะ เราจะไม่ console log ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาตรง log ออกนะครับผม ตัวแปรสุดท้ายออกกับตัวแปรกับด้านหน้าออก เราจะให้เขา return วันที่ปัจจุบันเท่ากับวันที่ที่เราในตัวแปรใน object ของเราเนี่ย เพราะเราแปลงเรียบร้อยแล้วไง เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ d เท่ากับ return d d d return return ข้อมูลที่วันที่ start เนี่ย ตรงกับวันที่ปัจจุบันได้หรือยัง ลองดู อ้าว เงียบกริบ เงียบกริบเลยนะครับผม d ตัวนี้เนาะ โอเค ไม่มี เป็นไปได้เหรอ นะครับผม ผมขอดูหน่อยนะครับ นี่ไง ฝากกดติดตามนี่ไง มีตั้งหนึ่ง หายไปไหนนะครับผม เขาไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับผม เราก็เขียนละ return ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ได้เรียกใช้เขาไง เดี๋ยวเรา console log ดู โอ้ย ชีวิตผมเนาะ เออ เอา console log มา มา ต้องมาแล้ว เอาพิมพ์ผิดอีก อ่าโอเค ไว้หน้ากันบ้างนะครับผม เออเริ่มมีเกรงใจกันเลยนะครับผม อ้าว มาแล้ว นี่ตัวนี้นะครับผม ได้มาหนึ่งวัน ต้องเป็นอะไรฮะ ขอดูบนแผนที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเฉลย ต้องเป็นฝากกดติดตามด้วยนะ เฮ้ย สีเขียวของอะไร ของแผนกไอที ลองกดดูซิใช่ไหม อ้าว ทำไปเล่นไปเด้อนี่ มาเด้อนี่ แผนกไอทีไหม อ๋อ ไม่ได้บอกนะว่าแผนกไหน เราไม่ได้เก็บ เราเก็บเป็นสี เห็นไหมฮะ เราเก็บเป็นสี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ title เห็นไหมฮะ เอ้า ในเมื่อมันได้มาแล้วเนี่ย ได้แล้วนะ อันนี้ได้แล้วนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม <laughs> เนียนเลย เนียนเลยนะครับผม โอเค ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งนะครับผม แล้วเราจะให้เขาไฮไลท์ตรงนี้ทำอย่างไร จะให้เขาไฮไลท์ตรงนี้ทำอย่างไรก็ไม่ยากนะครับผม ลืมตรงนี้ไป ลืมตรงนี้ไปนะครับผม ลืมลืมไปเลยนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาตรงที่เรา loop ตรงนี้นะครับ ตรงที่เรา loop ตรงนี้นะครับผม ผมจะพาเขียน condition ในรูปแบบของ React เนาะ ตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้นะครับผม ผมจะเอาตัว ในส่วนของแสดงผลเราแสดงผล item ตรงนี้เข้าไปใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับผม ให้เรา enter ลงมา enter ลงมาอีก ตรง item ตรงนี้นะครับ ที่เราจะ loop ใส่ condition กันนะครับผม ก็ให้เราเอาตัวแปรปัจจุบันมาวาง ตัวแปรปัจจุบันมาวาง เดี๋ยวเอา item ออกไปก่อนเนาะ เอา item ออกไปก่อน วันที่ปัจจุบันมาวาง เท่ากับ item จุด start เห็นไหมฮะ ก็คือเราดึงตัวแปรวันที่ start ออกมา แต่เราอย่าลืมเปลี่ยน format ให้เขานะครับผม เราก็ใส่ moment ด้านหน้า วงเล็บเปิด ครอบ start จุด format วัน เดือน ปี ถ้าดี ถ้าวันที่ปัจจุบันเท่ากับวันที่ start enter ลงมา หลัง หลังวงเล็บเนาะ ให้ทำอะไรถ้าเป็นจริง enter ลงมา ถ้าเป็นเท็จ ให้ทำอะไร เป็นจริงทำอะไร เป็นเท็จทำอะไร เป็นจริงเราให้แสดงอะไรฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ผมก็จะใส่เป็น ขอใส่คำง่ายๆก่อนเนาะ ตรงนี้เป็น element เนาะ element ผมใส่เป็น เอาเป็น item แป๊บนึงนะครับผม item จุด start ผมจะแสดงให้ดูก่อน อันนี้คือเป็นจริง อันนี้คือเป็นเท็จนะฮะ เดี๋ยวรอ refresh แป๊บนึงนะครับผม เป็นจริงทำวงเล็บนี้ เป็นเท็จทำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ tag ให้เขา เราจะใส่ tag ให้เขานะครับผม อ่า มาแล้ว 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 ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับ เราจะใส่เป็น เอ่อ ตรงนี้เราก็จะใส่โมเมนต์ แปลงวันที่เป็นปกติกันเนาะ จุด format วัน เดือน ปี โอเค ขออนุญาตก๊อปบล็อกนี้ลงมาข้างล่างเลย เหมือนกันนะครับผม โอเค เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะนะครับผม ทีนี้ผมก็จะใส่ต่อท้าย ต่อท้ายเลยนะครับผม เป็น เป็นชื่อกิจกรรมเนาะ เป็นชื่อกิจกรรมนะครับ ผมก็จะใส่เป็น เอ่อ ต่อ string นะครับผม เป็นการต่อ string ธรรมดานะครับ แล้วก็ item จุด title เนาะ ถ้ามันเท่ากับ ถ้าไม่เท่ากับ ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลยนะครับ ผมงงกับ condition ผมแล้วเนี่ย <laughs> ก็เหมือนกัน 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 แต่วันไหนที่เท่ากับเนี่ย เราจะให้เขาไฮไลท์ เราจะให้เขาไฮไลท์ อ่า มา แบบนี้นะ ปึ๊บ ที่เรา import มาตั้งแต่ตอนเริ่มเลย ก็คือ tag ใช่ไหมฮะ ตัวบนคือเงื่อนไขเป็นจริง ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ tag อย่างง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผม color ผมใส่เป็น green เนาะ สีเขียวแล้วกัน ง่ายๆนะครับผม ใส่เป็นว่า อ่า เป็นวันนี้ เห็นไหม มาแล้วนะ มาแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพากลับมาดูโค้ดอีกทีหนึ่งเนาะ โค้ดเริ่มยาวมากเลย เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันก่อน นี่กิจกรรมวันนี้มีหนึ่งกิจกรรมเห็นไหมฮะ ถูก ถูก เอ่อ มี มีแท็กนิดนึงว่าวันนี้ อ่า สำเร็จนะครับผม เดี๋ยวไปดูโค้ดกัน อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขออนุญาตขยายจอใหญ่เนาะ โค้ดมันยาว ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง อย่างนี้นะครับผม นี่เนาะ เงื่อนไขของเราตรงนี้เนาะ เราเปิด condition ตรงนี้เลย วันที่ปัจจุบันนะครับผม เท่ากับในตัวแปรเนี่ย เท่ากับวันที่ start นะครับผม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ แสดงตัวแปรฝั่งนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ แสดงบรรทัดนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดอีกรอบหนึ่งเผื่อท่านใดตามไม่ทัน ก็เท่านี้เองนะครับ เท่านี้เอง ประมาณนี้นะครับผม อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านนะครับผม ถ้ามีประโยชน์นะครับผม ผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ